พ่อเสียแบบ โอ้โห ทำไมไม่ถูกอะเต
อืม
ะโอ่งอะ
โอ่งมังกรนะที่พ่อบอกอ่ะ
เตะโอ่งแตกเลยอะ
อืม วันนั้นมาแล้วแบบอโหนกเขาจะมาขอเล่นด้วย
พ่อไม่ให้เล่น
อืม
อืม
มันก็ฟึดฟัดกันแหละ
อ๋ออ๋อ
นะ
แล้วมันรู้ที่หลังว่า มันจะดักต่อยพ่อไงเจอแม่ก็โอ้โหแม่งโคตรสวยเลยนางฟ้าอยู่พอแล้วบอกตัวเองนะพอแล้วกูพอแล้ว
อืม
แค่ได้เห็นก็พอแล้วโอ้เป็นบุญตาแล้ว
อืม โอเคครับสวัสดีครับสวัสดีครับวัน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นี้มีแขกมาด้วยจู่ๆมาได้ไงเนี่ย
เออ
สวยอ่ะ
อืม
อ่ะแล้วสวยอ่ะต้องมายังไง
วันนี้มาต่อกัน EP 4ครั้งที่แล้วถ่ายไปแล้วมันแบบมันมืดก็เลยมาใหม่เลยดีกว่า
อยากฟังเหมือนกันไม่เคยได้ฟังเหมือนกันวัน
อืม ขนาดเมื่อกี้ลองนั่งคุยกันเล่าไปน้องพลอยยังไม่รู้เลยนะว่าแบบเฮ้ยคุณพ่อนู่นนี่นั่นเนี่ยมันมีหลายเรื่องที่แบบคุณพ่อก็ไม่ได้เล่าให้หนูฟังนะ
อืม เดี๋ยวรอใช่ใช่ใช่
เรื่องที่แล้วตอนที่พ่อขับรถซื้อรถ GTO แล้วพาปู่ไปขับไปโชว์
อ่า
ที่นู่นแล้วคนที่บ้านเขาก็แบบว่าอุ๊ยเหมือนแบบฮือฮากันใหญ่เลย
ตอนนั้นปู่ก็ จะเดินไม่ค่อยไหวแล้วเพราะว่าปู่เขา เป็นนักมวยด้วยไงโอ้โหสูงใหญ่
รอ
นักมวยแล้วสักมานานแล้วก็ปู่เขาก็ ดูกัญชาด้วย
อืม
ก็ดูดฝิ่นด้วย
อืมแล้วช่วงนั้นมันฝิ่นหนักไงที่เขาระบาดกัน
หนัก หนักหนัก หนักคือฝิ่น มันเข้าไปกินกระดูกมันก็เริ่มเดินไม่ไหวไง
อืม
ก็รับปู่มากรุงเทพมาเที่ยวอะไรเงี้ยแหละ แล้ววันจะกลับเนี่ย มันมีงาน ปู่ก็บอกว่าไม่ต้องไปส่งพ่อแล้วไปส่งพ่อบขสแล้วกัน แล้วก็ให้ไปถึงท่าบขสเดี๋ยวให้พี่กรณ์คนโตมารับ
เหมือนว่าเราเขาติดปู่ติดรถเรามาแบบขับพาขับเที่ยวอะไรเงี้ยเหรอแล้วพ่อจะไปงานต่อ
ไม่ พาจากสุโขทัยมาเข้ากรุงเทพไง
แต่คุณพ่อติด
อ๋อ
มาเที่ยวในกรุงเทพมาเที่ยวดูพ่อเล่นตลกอะไรเงี้ยนะแล้วก็วันที่จะกลับไง
อืม
มีงาน
มีงานก็ ขับรถไปส่งแกที่ขนส่งหมอชิด แล้วเอาแก ขึ้นโกงอ่ะ
ตอนนั้นเริ่มเดินไม่ได้แล้วเหรอ
เดินไม่ไหวแล้วขึ้นโกงอ่ะ
อายุตอนนั้นปู่อายุเท่าไหร่ได้แล้วอ่ะ
โอ้พ่อจำไม่ได้อ่ะปู่อายุเท่าไหร่นะ
เกิน60-70 ไม่ถึงนะ
ไม่ถึง
โอ้ยอย่างนี้ก็ถือว่าแกก็แบบเริ่มไม่ค่อยสบายอ่อนๆแอดก็เร็วอยู่ใช่ไหม
ใช่ พ่อขึ้นโกง ที่ตลาดที่ขนส่งหมอชิดนะ
อืม
คนเขามองกันนะแต่ มันเป็นภาพที่ดีอ่ะ
อืมลูกอ่ะ
ใช่ป่ะเป็นภาพที่ดีอ่ะแต่เราก็ปู่กลับมาบ้าน เสร็จแล้วก็พ่อก็เล่นตลกไปเรื่อยเรื่อยจน อยู่คณะสีแดง ก็คุ้นเคยกับพี่อ้วนลูกน้ำเสียไปแล้ว
อืม
แล้วก็อาแปะก็เสียไปแล้ว
อืม
อ้วนลูกน้ำกับอาแปะเนี่ยก็เป็นเพื่อนซีของพี่หม่ำ
อืม
อืม
ก็เจอ พี่หม่ำค่อนข้างบ่อย
อ้วนลูกน้ำที่เขาทำเต็นท์รถอะไรแต่ก่อนปะใช่ไหมเออ
ใช่ใช่
พี่ยังไม่เกิดทัน
ก็เจอกับพี่หม่ำบ่อยๆ
ทัน
ทางบ้านโทรมาว่า พ่อแย่แล้วปู่แย่แล้ว
ใครเป็นใครโทรมาหา
เป็นแม่หรือเป็นใครที่อยาก
อืม
แต่ถ้าย้อนมาที่บ้านเนี่ย ย้อนมาที่บ้านเหตุการณ์ที่บ้านนะ คือคนแถวนั้นเขาบอกว่า โอ้มันยังไม่ตายแล้วมันรอลูกรักมัน
อืมคือแบบคนแถวนั้นเขาก็รู้ว่าพ่อทำงานอยู่นู่นแล้วแบบว่า
คือรอพ่อ ใช่
เออลูกปู่เนี่ยแบบยังหรอกเขารอลูกมันอยู่อะไรเงี้ย
รอลูกมันอีกคนนึงลูกรักด้วย
อืม
ก็ขับรถมาที่สุโขทัยมาเห็นปู่นอนอยู่บนแคร่
ตอนนั้นคือแบบว่าในรถคือในใจเรารู้แบบเริ่มไม่ค่อยดีแล้วไหมแบบว่าเอาแล้วแบบไปแน่เลยอะไรเงี้ยปู่อ่ะ
มันก็เริ่มทำใจกันแล้วอ่ะมันไม่ได้เหตุการณ์กระทันหันไง
อืม แต่อ๋อแสดงว่าก็แบบเริ่มป่วยเริ่มอะไรกันมาสักพักหนึ่งแล้ว
ก็เริ่ม ใช่เริ่มทำใจอะไรกันแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ มันก็ใจไม่ดีแหละ
อืม
พอถึงบ้านก็แกนอนบนแคร่ไงก็ ลงกราบที่เท้าปู่
อืม
เท้าปู่
ตอนนั้นคือเขาไม่รู้สึกตัวแล้ว
รู
เริ่มพูดไม่ได้แล้วใช่ไหมพ่อแต่ก็พูดช้าพูดอะไรแล้วใช่ไหม
อ๋อยังรู้ โหแบบ
ถามว่าเอากินข้าวยัง
โอ
แม่พยักหน้า
้
กินอะไรไหมฮะ อยากกินโอเลี้ยง อยากกินโอเลี้ยง <coughs> เราก็เดินไปซื้อโอเลี้ยงมาให้เดินไปซื้อโอเลี้ยงมา พอโอเลี้ยงมาถึงปั๊บ เสีย
โอ้
ดูดแล้วไปเลยเหรอ หรือยังไม่ทันดูดเลย
หรือยังไม่ได้กิน
ไม่ทันดูดเลย
เหรอ
โอ้
โอ้โห
โหแต่เขาเหมือนแบบ
ไหม
เขาแค่รอแบบพ่อมาเฉยๆ
รอ
อืม
เลยนะ
โอเลี้ยงกลับมา
เขารอ
ตอนนั้นคือคนในบ้านก็แบบรอกันแล้วแบบรู้แล้วแบบนั่งเขาเรียกว่าเหมือนแบบรวมญาติอะไรกันแล้วใช่ไหมพ่อ
ใช่
อืม
พ่อเสียแบบ โอ้โห ทำไมไม่ถูกอะเต
อืม
ะโอ่งอะ
โอ้มังกรนะที่พ่อบอกอ่ะ
เตะโอ่งแตกเลยอะ
อืม ก็ทีนี้
หน้าฝืนหน้าไฟแล้ว มีอะไรกลับมาเล่นตลกเหมือนเดิมเล่นตลกพวกนี้ แต่ปู่ ไม่ทันเห็นพ่อ
ดัง
ดัง
โอ
อ๋อคือตอนนั้นก็ถามว่ายังไม่ได้ดังใช่ไหมแต่ก็แค่คนได้รู้จักในวงการกำลังแบบกำลังจะดีแหละใช่ไหม
้
เพราะพ่อก็ภูมิใจที่ว่ามีรถเก๋งกลับบ้านแล้วก็ ไปเล่นตลกอะไรอย่างนั้น
โอ้แต่เขาเห็นแค่นั้นเขาก็เหมือนเขารอแค่ว่าขอเห็นความสำเร็จคุณพ่อแค่นั้นเองแบบขอให้คุณพ่อกลับมา
เล่นกลับเล่นตลกเหมือนเดิมนั่นแหละเล่นตลก
โหยังเล่นได้เหรอ <laughs> ไม่รู้
แต่ก็ใช้เวลาทำใจพักหนึ่งนะใช่ไหม
ไม่
เออ
เพราะเราก็ต้องมาเล่นหน้ากล้อง
ก็อยู่คณะสีแดงจนมาถึงวันที่ 11 กันยายน
อืม
เครื่องบินชนตึกเวิลด์เทรด เป็นวันที่ คณะสีแดงแตก
อืม
ทำไมอ่ะ
ชาวคณะยกทีมออกหมดเลย ปัญหาเรื่องเงินกันเลยแหละ
อ๋อ
แล้วพ่อเพิ่งมาอยู่กับสีแดงคือเที่ยวบินยังไม่มีอ่ะ
ชั่วโมงบินน้อยเลยใช่ไหม
ชั่วโมงบินน้อยก็
อืม
เพื่อนออกก็ต้องออกตามเพื่อน
อืมอืมอืม
ก็ออกไปอยู่คณะยอดธง อยู่ยอดธงก็ อยู่มาประมาณสัก3 ปี 4 ปีได้
โอ้นานอยู่
แล้วก็พ่อก็ออก มีปัญหากันเล็กน้อยออกจากยอดธงก็มาอยู่คณะ ชูศรีเชิญยิ้ม
อืม
อืม
ชูสีตอนนี้ไม่ก็
ชูศรีเชิญยิ้มก็มีพี่ศรี
อืม
อืม
มีไอ้นุ้ยมีไอ้โหน่ง
อืม
อ๋ อ
มีพ่อแล้วก็มีลูกต้น แต่ไอ้โหน่งเนี่ย พูดถึงอาโหน่งเนี่ย อาโหน่งพ่อ ตอนนี้รู้จักกันแล้ว แต่ตอนที่ย้อนไปเมื่อ
ย้อนไปก่อนที่เจอกันครั้งแรกเลย
คณะสีแดง
เขาบอกว่าตลกนี่จะเจอกันที่สายใต้สายอะไรเนี่ยคืออะไรพ่อไหนพ่ออธิบาย
ตลกมันจะมีสองสายคือตลกสายใต้
อืม
กับสายทางวิลล่า
อืม
สายทางวิลล่าก็ ตลกที่เช่าบ้านซื้อบ้านอยู่แถว ก็จะเจอกันอะไรเจอกันหัวค่ำอะไรเงี้ย
แถวนั้นเลยเออ
แต่ตลกสายใต้จะเจอที่โต๊ะสนุกสายใต้
อืม โอ้โหเหมือนนัดแก๊งเลยเหมือนแก๊งเหมือนแก๊งอะ
อืมมันสมัยก่อนก็วัยรุ่นกันเลยอะเนาะใช่ไหมเป็น
เออเหมือนแบบพวก
ใช่
วัยรุ่นกันเลยอ่ะ
มันจะตรงข้ามกับขนส่งสายใต้
อืมแถวตลิ่งชันอะไรอย่างเงี้ยนะสายใต้อะใช่ไหม
แถวท่าพระลูก
อืม
หัวค่ำก็จะเจอกันก็จะแลกงานกันอะไรกัน
เออ
พอเลิกงานเสร็จปั๊บก็จะมาเจอกันเล่นสนุกกันอะไรกันงั้น วันนั้นก็ปกติอยู่กันแหละปกติ
วนอยู่อย่างนี้เหรอ
วันนั้นพ่อกำลังแทงสนุกอยู่
อืม
เล่นกันสี่ไม้ สี่ไม้เนี่ยพ่อกำลังแดกเลยแหละ
<chuckles>
ใช่ป่ะกำลังแดกเลยแหละแต่แล้ว อาโหน่เขาเดินมาตอนพ่อไม่รู้จัก
เออ
อาโหน่เขาเดินมาถึงเขาก็ เขาจะขอเล่นด้วย
อืม
จะขอเล่นด้วย นี่มันสี่ไม้อ่ะ
อืม
สี่ไม้มันเต็มมันนะ
อ๋อพูดถึงสี่ไม้ในคนเล่นสนุกเป็นนั่นคือมันเต็มแล้วมันจะมาผัดเพิ่มเป็นห้าไม้มันก็จะวนกันยาวแล้วใช่ไหมหรือยังไง
ใช่
เออ
มันห้าไม้หกไม้แล้วหมดอ่ะ
แค่สี่ไม้ก็สนุกแล้วมันสนุกพอแค่นี้นะส่วนมากเขาเล่นกันเขาเล่นสี่ไม้
แต่ใช่ สี่ไม้ห้าไม้คือ มันรอกันนาน
อืมอืมอืม
และอีกอย่างคือพ่อกำลังแดกอยู่อ่ะ
อืมอืมจะมา
แล้วมึงเป็นใครเนี่ยเออ
เออเออเออ เออ
ทุกคนเขาไม่ว่าจะให้เล่นเลยมีพ่อคนเดียวกับน้อยแมวไม่ให้เล่น
<laughs> ตอนนั้นอายุกันประมาณเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ตอนนั้นก็น่าอยู่ประมาณสัก พ่อน่าอยู่ประมาณ 20 กว่า
20 กว่า อ๋อโอ้ยยังแบบวัยรุ่นเลยนะ
ยัง
ไม่ถูกชะตาตั้งแต่เจอครั้งแรกเลย
เออ
ไอ้หนู
อนงเขาก็เด็กกว่าพ่อกี่ปีนะถ้าคนไม่รู้หลายปีอยู่ไหมอนง
ไอ้หนูเด็ก เด็กปลายขนไอ้หนูเนี่ย
<laughs> วันนั้นมาแล้วแบบอนงเขาจะมาขอเล่นด้วย
พ่อไม่ให้เล่นมันก็ฟึดฟัดไปแหละ
อืม นะ
อ๋อ
แล้วมันรู้ที่หลังว่า มันจะดักต่อยพ่อไง
นะ
ไอ้ นักเลงแอบไง
เออนักเลงแอบ
จะ
ซุ่มซุ่ม
มีดักต่อยด้วย
อ๋อคือแบบจะดักต่อยแล้วพ่อไม่รู้มาจากใครว่าจะดักต่อย
จากปากอาโหน่งนี่แหละ
อ๋อเหรอ
บอกโอ้ยโหน่งมึงโชคดีวันนั้นนะมึงไม่ดักต่อยกูนะ มึงดักต่อยกูมึงตาแตกเลยนะ ตอนนั้นกูกำลังพกหนังกระติกติดตัวประจำเลยโอ้กำลังแม่นเลยมึงเอ้ย
เออ
ขนาดนกกูยิงหัวกระเด็นเลยนะ
เออ
วันนั้นผ่านมาก็ไม่รู้จักกันก็ไม่รู้จัก
อืม
แล้ว จากคณะสีแดงมาเลยวงการตลกก็เริ่มรู้แล้วคณะนี้คณะนี้อาหน่งก็เริ่มรู้อ๋อชื่อตัว
อืมอืมอืม อืม
จนมาอยู่คณะพี่ศรี
จู่ๆมาเจอกันที่นี่เลยเหรอ
มาเจอกัน
ใช่
เหรอ
มาเจอกันแล้วตอนเจอกันคุณพ่อมันเป็น
อาหน่ง เขาก็ถามพี่ศรีว่าศรีมีใครบ้างอ่ะก็มีมึงมีน้องมึงไอ้นุ้ยแล้วมี พี่ดำ กูแล้วก็มีไอ้ตู้คนนึง ตู้ไหนไอ้ตู้ที่อยู่ออกจากคณะยอดธงอ่ะอ๋อเหรอ โอเค ตัวนี้เล่นดีอะไรเงี้ย
อืมอืมอืมแต่ถ้าในวงการเขาก็รู้อยู่แล้วตัวนี้เล่นดีแบบชื่อในวงการอ่ะใช่ไหม
รู้ ก็มาอยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกัน อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จนมาอยู่วันหนึ่ง มาเล่นที่ เจ้าพระยาคาเฟ่ มาเจอแม่เลยแหละ
คือสมัยนั้นต้องบอกนะว่าแม่เป็นนักร้อง
แม่เป็นนักร้อง
กับพวกป้าแดงป้าผาอะไร
ป้า
เขาเป็น
อย่างนั้นใช่ไหม
แดงป้าผาป้าติ๊ก
พี่น้องเขา พี่น้องเขาจะ
อยู่รวมกัน
ทรงเดียวกันเลยโหขาวจั๊วะขาวมากเมื่อก่อนแล้วผมหยิกหยิก
อืม
คือ
ใช่
อันนี้เจ้าพระยา
เดี๋ยวขึ้นรูปแม่ให้ดูสมัยก่อนนี่
คือเรื่องจริงนะเรื่องจริงบอกตรงๆโอ้โหแม่ง เหี้ยโคตรสวยเลยอ่ะ
อืม
เหี้ยเขาบอกจริงๆว่านางฟ้ามาอยู่ในกรุงเทพเรื่องจริงเลย
เออ
สวย
ถ้าเทียบกับต่างเด็กต่างจังหวัดคือมันมองมาเห็นผู้หญิงกรุงเทพนี่คือแบบมองแจ่มเลยนะ
แต่คุณแม่เขาไม่ใช่คนกรุงเทพ
คือ
แต่แม่เขามาอยู่ใช่ไหม
อ๋อมาอยู่กรุงเทพเหมือนกัน
มาอยู่ ก็คืออย่าง ผู้หญิงที่สวยก็มีที่บ้านนอกอะแต่สวยแบบบ้านๆโดยที่ไม่ได้เติมแต่งไง
อืม
แต่นี่มันถูกเติมแต่ง
เติมแต่ง
ถูกไฟ
แล้วไปยืนบนเวทีเจอไฟมี
ไฟ
อืม
ชงมีชุด
อ๋อ
มีการโชว์อะไร
ทุกอย่างมันพร้อมอ่ะมันแบบคอนเซปต์มันใช่มัน
มันถูกห่อหุ้มดี
perfect อ่ะ
เจอแม่ก็โอ้โห แม่งโคตรสวยเลยนางฟ้าอยู่พอแล้วบอกตัวเองนะพอแล้วกูพอแล้ว
อืม
แค่ได้เห็นแค่นี้พอแล้วโอ้เป็นบุญตาแล้ว
อืม <laughs>
พอแล้วอะไรเงี้ย ก็เป็นคณะ ชูศรีเนี่ยเป็นคณะที่ว่า นักร้องเด็กเสิร์ฟเนี่ย
อืม
อยากดู
นักร้องเด็กเสิร์ฟคือไงอ่ะ
ในคาเฟ่นักร้องใน
ในคาเฟ่
อ๋อคนอยากดู
คาเฟ่ เขาอยากดูอยากให้แบบไปแสดงที่นั่น
ก็คือ วันหนึ่งตลกมาลงสองคณะสองคณะทุกวันไง
อืม
น้องเราก็ดูกันทุกวันเลยแต่ถ้าอยากดูคณะนี้
อ๋อคือเออถ้าแบบคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันอะไรด้วยแล้วก็อยากดูถ้าแบบขวัญใจคือชอบคณะนี้
ขวัญใจขวัญใจ เฮ้ยขวัญใจชอบใช่ป่ะ แล้วก็มาลงที่ก็เล่นลิเกเล่นตลกกันแหละเขาเรียกเล่นชุด แต่งตัวเป็นลิเก
อืม
พ่อเขาร้องกลอนลิเกร้องกลอนลิเกจีบแม่เขาว่า
แล้วตอนนั้นคือแบบเราได้ส่งสายตาหรือว่าเราแบบแม่รู้อย่างว่าพ่อแบบมองนะหรืออะไรอย่างเงี้ยรู้แล้ว
รู้ มอง
อืม
ส่งสายตาไปอ่ะ
แล้วแม่แบบทำท่าแบบเขินนะ
โอ้ยสะเทิน
<laughs>
สะเทินเลยล่ะ
ใช้คำว่าสะเทิน
<laughs>
ใช้คำว่าสะเทิน
ตอนนั้นหน้าเราหวานไหมตอนนั้นอ่ะ
โอ้ฟันกำลังเหยินเลย
<laughs>
แล้วก็เริ่มรู้จักเพื่อนเขา
อืม
เอารู้จักจากเพื่อนก่อนแล้วก็ค่อยๆ
เพื่อนชื่อไอ้ต้อย
อืม
ผู้หญิง
อ๋อ
วันนั้นก็ มาเล่น ที่ร้านเนี่ย ร้านที่แม่ร้องเพลงอะไร
อืม
เป็นงานวันเกิดแม่
อืม
งานวันเกิดแม่ ไอ้ต้อยบอกว่าพี่ตู้ พี่เล่นไหนอ๋อนี่เดี๋ยวไปทิ้งเหรอเลิกกันมาดิมานั่งกินอะไรกันเหรอ โอเคโอเคได้ได้ได้ เล่นตลกเสร็จปั๊บก็ไปเล่นทิ้งแล้วก็ นั่งแท็กซี่มาที่ร้านที่แม่ร้องงานวันเกิดเขา ก็มานั่งกินไก่ต้อยเพื่อนเขาอะ แล้วก็มีเสี่ยคนหนึ่ง ลากนักร้องผู้ชายอะ ลากนักร้องไปหน้าร้านอะ
เสี่ยลากนักร้อง
นักร้องผู้ชายไปหน้าร้านอะ
อืมอืมอืม
เราชักดำชักปืนตบอะ
อ๋อ
ผม
อืมแล้วเรานั่งกินข้าวกันอยู่อย่างเงี้ยเหรอพ่อเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
เห็น ในคาเฟ่อะหน้าร้านเราโอ้โห
อืม
อืม
ถ่ายต้อยโอ้ นักร้องผู้ชายคนนั้นน่ะ มาแอบชอบมาลา
อ๋อ
มาแอบชอบแม่
แล้วเสี่ยคนนั้นเขาก็
แล้วเสี่ยวนั่นน่ะเสี่ยวคนนั้นเขามาอะไรให้มาลา
อืม
โอ้ไอ้เหี้ย พี่กลับมาแล้วไอ้เหี้ย
<laughs> โดนตบต่อหน้าเลยเหรอ
เหี้ย ไอ้เหี้ย
แล้วไอ้ตัวเราก็แบบกำลังจะจีบพอดีเรากำลังแบบ
แล้วถ้าเกิดเสียเขาลุกขึ้นมา
เอ
เออ
เหี้ย
อ
แล้ว มาลาไปไหนอะถ่ายต้อยมาลา ร้องไห้แล้วกลับบ้านไปแล้วนั่งแท็กซี่กลับบ้านไปแล้วเหรอ เฮ้ยก็พี่กลับแล้ว ไม่กล้าเดินออกหน้าร้านเลยเสียออกหลังครัวดิออกหลังร้านเลยพี่ต้องก็ดึงแขนแล้ว ตู้ไปไหนอะกลับบ้านแล้วตู้ขับรถมาลาแล้วขับรถมาลาไปให้มาลาดิมึงจะบ้าไง
มีปัญหาหนักกว่าเดิม
เขาตบด้วยปืนไงกูขับรถมาลาไป แล้ว นั่งแท็กซี่กลับบ้านแล้วก็
อืม
โทร ได้เบอร์แม่แล้ว
อืม
อ๋อได้จากเพื่อนคุณแม่
ก็โทรถามยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ ไม่เป็นไรหรอก แล้วแม่ก็ถามพ่ออยู่แล้วพ่อ พี่อยู่ไหนอ่ะบอกกลับถึงห้องแล้ว
อ๋อคือโทรกลับเลยคุณพ่อก็โทรเลย
ตอนนั้นคือแม่เขาก็มีห้องพักอะไรของเขาพ่อก็อยู่ของพ่อเหรอตอนนั้นน่ะแบบเป็นแบบอยู่คอนโดอยู่แฟลตอยู่อะไรกันอย่างนี้กันเหรอเป็นบ้านเช่าเป็นอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ พ่ออยู่แฟลต ก็แล้วก็โทรคุยอะไรกันอะไรกันไปเรื่อยๆติดต่อมาเรื่อยๆ
เดี๋ยวต้องเท้าความนี้ก่อนแม่ป้าแดงป้าผาอะไรอ่ะต้องสมัยก่อนเขาเป็นนักร้องที่ได้มาลัยเยอะที่สุดเลยใช่ไหมที่เขาได้ไปออกรายการอะไรนะของวิทยวัฒน์อะใช่ไหม
เอาเหรอ
ใช่
ติทูไนท์โชว์ป่ะหรือเขาเรียกอะไรเอ้ย
สี่ทุ่มสแควร์
สี่ทุ่มสแควร์สี่ทุ่มสแควร์เออใช่
เหรอ
ก็เป็น
ต้องเล่าเท้าความก่อนว่าแม่เนี่ยเขาเป็นนักร้องที่ยุคนั้นนะเป็นนักร้องที่ได้นักร้องคาเฟ่ที่ได้ออกทีวีอ่ะ
อ๋อว่าแล้วทำไม
ก็คือ
อืม
เวลาตอนคืนช่วงคืนนี่ลูกคอนี่ใช่ลูกคอ
ช่วงคืนพอ2 ขวดปุ๊บก็มาเลย
<laughs> ใช่
เพราะว่า
ลูกคอนี่มาเลยแหละอย่างแรก
พี่สาวเขาพี่แดงแล้วก็
อืม
ป้าผาแล้วก็แม่
อืมสามคนนี้คือป้าแดงป้าผาแม่
โห
ออกรายการสี่ทุ่มสแควร์เป็นนักร้องคาเฟ่ที่มาลาเยอะที่สุด
เหรอ
อืมแล้วเขาคล้องก็เป็น
แต่
เขาเป็นพี่น้องกันเลย
แสนจริงไหมพี่สมัยก่อนอะใช่ไหม
โอ้พี่แสน
เมื่อก่อนนะนะอุ้ยแล้วเมื่อก่อน 100,000ก็คือเยอะมากเลยนะน่ะ
เมื่อก่อนเขาคล้องก็เป็นแสน
เยอะ
อืม
ก็ทีนี้ก็เริ่ม คุยเริ่มจีบกันแต่ว่า ทางญาติคุณแม่ เขาไม่โอเค
อืม
เขาไม่โอเคด้วย
ทางพี่สาวทางอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าเพราะว่าเขาอยู่ในวงการในคาเฟ่มาแล้วรู้ว่าพวกตลกเป็นยังไง
เขาไม่โอเคด้วย
ใช
ใช่
อะไรยังไงใช่ไหม
่
ก็ไม่โอเคด้วยแล้วอย่างคือพ่อเป็นตลกโนเนมด้วยไงอะไรด้วยเพราะวงการตลกเขาก็รู้จักคุณแม่ดีมาลาดีก็บอกก็เตือนบอกให้มาลาอย่าไปยุ่งกับไอ้ตู้นะมัน
อืม
อย่างนู้นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้ก็ ไม่มีอะไรเราก็เข้าใจกันนะใครจะพูดก็ช่าง เข้าใจกัน
ใช่
ก็จนอยู่ด้วยกันก็ มีปัญหากับคณะ
อืม
ก็เลย ออก เรื่องนี้มันเรื่องที่ผ่านไปแล้วไม่อยากเล่าแล้วมีพ่อถูกซ้อม7-1อะ
อืม